ธาตุคาถาในพระอภิธรรม กล่าวถึงธรรมชาติของสรรพสิ่งที่ไร้ตัวตนแท้จริง มีเพียงธาตุที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ คือรูป เวทนา สัญญา เจตนา คือจิตใจที่ปรุงแต่ง และนิพพานคือความสงบที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น ก็จะพบหนทางพ้นทุกข์ นี่คือสาระแห่งพระอภิธรรม ที่เชื้อเชิญให้เราศึกษา เห็น และวาง จินตนาการแห่งความฝันที่ดีงาม ให้เสียงธรรมพาใจ
สังฆโห
อสังคโหสังคหิเตนะอสังคหิตังอสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังคหิตัง